นะครับวันนี้เราอยู่ที่สำนักสงฆ์บวรพัฒนาราม บ้านระเภาตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยววันนี้เราจะพาลูกสาวมาเที่ยวที่นี่ครับเป็นสถานที่ซึ่งมีการ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ไปเดี๋ยวนะเราไปเลยครับนี่
หน้ากล้องเลย
มีอะไรน่าเที่ยวบ้างลูกบอกหน่อยสิ
ชิงช้า
มีชิงช้าด้วยเหรอ
ใช่
โอ้เนี่ยฮะ ตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ภาษาเขมรใช่ไหม
ใช่
อ่านว่าอะไรลูก
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เลยเหรอ ลือกี้ อันเยยทาได้ยินเขากล่าวมาว่าไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันที่นี่เป็นสำนักสงฆ์ครับหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดนั่นเองนะ
ใช่
วันนี้เดียน่าก็ มาทำอะไรอยู่ที่นี่ลูกหนูมาทำอะไรที่นี่
ไม่เล่น
มาเล่นมาเที่ยวไปเดี๋ยวเราเข้าไปฮะที่นี่จัด สถานที่ได้สวยงามมาก
ใช่
นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์อีกแห่งหนึ่ง เนี่ยครับ
ป่าทุ่งนาพักไปเล่นเลยอ่ะ
มีทุ่งนาด้วยเหรอ ไปงั้นไปดูสิ โอ้มีดอกไม้สวยงามมากเนาะ
แต่
อันนี้มีร้านกาแฟพันเต
ป้ารู้ไหมมันมีไข่
คาเฟ่นะฮะ
ป้าจ๋ามันมีไข่ของแมลงด้วย
เหรอ
มันตกอยู่ไปมา
โอ้เหรอ
ข้าวแล้วมันมีเม็ดของข้าวด้วย
เหรอไปดูสิงั้น ไปดูป้ายนิดหนึ่งลูก ดูป้ายนิดหนึ่งสิเนี่ยป้ายตรงนี้สวยงามมากครับจัดเป็นบริเวณ ให้ หลายๆคนเข้ามาถ่ายภาพโอ้สวยงามมาก
ป้ามาดูเร็ว
นี่เป็นเหมือน
เจอแล้ว
หลายๆคนได้มานั่งทานกาแฟแล้วก็ถ่ายภาพกัน
ป้ามาดูดี
โอ้อันนี้ประตูทางเข้าใช่ไหม โอ้สวยงามมากฮะ
คุมอันนี้
อันนี้คืออะไรลูก
ข้าว
ข้าวต้นข้าว
ต้นข้าวมีเม็ดด้วย
มีเม็ดด้วยใช่ไหม
ป้ามาดูสิว่ามันมี
โอ้สวยงามนะ
ด้วย
อ๋อ แต่ว่าสวยมากแล้วข้าวสวยมาก
นี่อะไรอ่ะแมงมุมเหรอ
ไหน
เนี่ย
เออใช่แมงมุม <laughs> ไปเร็ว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 โอ้สวยงามนะเขียว
ไปดูไข่ของแมลงนี่ไงไข่ของ
เขียวขจี นี่ไข่อะไรนี่
ไข่แมลง
ไม่ใช่ไข่แมลงเป็นไข่ของหอย นู่นน่ะ นี่ไข่ของหอยไปเร็วเร็ว
ป้าไม่ตัวอะไรกับหนูนะ
ไหนอ่ะ ไหนตัวอะไร โอ้ผีเสื้อผีเสื้อ
มีหอยทาก ผีเสื้อและหอยทากอยู่นู่น
ใช่ปะ โอ้สวยงามนะบรรยากาศดีมากนี่ฮะ ก็เป็นสำนักสงฆ์
ถ้าคุมอันนี้มันเย็นมากเลยนะดูจับ
ซึ่งก็มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่นี่
ไปกิน
แล้วก็
ป้าจับดูสิ
ได้พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเดียน่าเนาะ เดินไปฝั่งนู้นก่อนไหมล่ะ เนี่ยเดี๋ยวนะ เดินไปฝั่งนู้นไปเดินไปฝั่งนู้นเนี่ยเดี๋ยวนะเดินไปฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง นี่ฮะก็ทำเป็นทางเดินเนาะ ชม นา ซึ่งนานี่ก็เป็นนาที่ชาวบ้านมาร่วมกัน ดำนาฮะนี่ปลูกข้าวเนาะ โอ้หอยเยอะมากเลยนี่หอยอะลูก
ได้แมงมุมอีกแล้ว
หอยนี่
ใช่ ไข่หอยเยอะมาก
ใช่ไข่หอยเยอะมาก
เจอสามมันแล้วจริงๆอ่ะหนูเจอหอยมันอยู่ ไข่หอยมันตกน้ำด้วย
จริงเหรอ
ใช่ฝั่งนู้นแหละแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วหายแล้ว
นี่ฮะ อันนี้เป็นสถานที่ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้นั่งชิว
นั่งเล่นใช่ไหม
ใช่
นั่งชิวๆเนาะ โอ้สวยงาม
ดูนาสบายดี
เย็นสบายนะถ้าเป็นตอนเย็นๆน่าจะสบายมากเนาะเดี๋ยวมาเดินฝั่งนี้แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ
กว่า
โอ้นี่ก็สวยงามนะ โอ้เนี่ย โอ้สวยงามมาก โอ้ จริงเหรอลูก โอ้ไปไปโอ้สวยงามเลยเนี่ยอันนี้สวยงามเลยทำท่าดูสิเอ้ยไป นี่ฮะใครที่ยังไม่ เคยมาที่นี่ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ครับ
มีน้ำด้วย หนูได้ยินเสียงปลาด้วยปลากระโดดน้ำเลยปุ้ง
ที่สำนักสงฆ์ บ้านระเภาตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับโดดลงไปไหมล่ะ
ไม่
ทำไมไม่โดด โดดลงไปเลย <laughs> สวยเลยมันเหมือนเป็นหมวกอะเนาะ
ใช่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกมีสีใส ป๊าป๊าดูทางการเที่ยวด้วย
ไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเดินดูนี่เห็นไหมนักท่องเที่ยวก็มาด้วย เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปข้างๆ นี่
ครับ
ดีครับ <laughs> ว่ายังลูกว่ายัง <laughs> นี่สวยงามเดินขึ้นไปละกล้าขึ้นไปไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
แต่มันสูงนะ
มันสูงป๊าป๊าบอกว่ามันจะตก
ไม่เดินไปขึ้นไปพร้อมกันไหมล่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ กลัวเหรอ
กลัว
แต่มันสูงมากเนาะ
ใช่
มีกี่ชั้นอ่ะ
หน้าตาที่สิบเนี่ย
โอ้ยสูงมากเลย ไปขึ้นไปฮะโอ้
มันสามารถไปตรงนู้นก็ตรงนู้นได้
สวยงามเนาะ
ต่อไปเราจะไปทางซ้ายทางขวา
ใช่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  โอ้ปลา
ป้า
มีปลา กบหรือปลา น่าจะเป็นกบไหม
มีแต่ปลาบาน
ไปเร็ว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  ทางนู้นจะเป็นปลาเยอะมากเลยนะมันจะมี
มันจะมีทางแยก
จริงเหรอ มีทางแยกซ้ายขวาเหรอ
ซ้ายซ้ายขวา
โอ้อะไรโอ้
อะไรปลา
อะไรกบมั้ง
กบไม่แต่ว่าปลา
โอ้บรรยากาศสวยงามมากถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยจะดีมากเนาะ
ปลาอีกาอีกา
ถ้ามาช่วงเย็นๆจะดีมากเนาะ อากาศเย็นเนาะ
นี่ใครหอยทากอีกแล้ว
ไป เหรอ
ใช่
ไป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 
ไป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 
นี่สวยงามเลยเนาะ
ก็ไก่อยู่ไหนเนี่ย
เร็ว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 
ปลาไก่อีกแล้วไข่หอยทาก
ฮะ อะไรนะ
ไข่หอยทาก
ไข่หอยเยอะมากเลย หอยน่าจะเยอะมากเนาะหอยเชอรี่ป่ะลูก
นี่เจออีกแล้ว
นั่นเป็นหอยเชอรี่มั้งเนี่ย ไปขึ้นไป โอ้ขึ้นไปขึ้นไปนี่สูงหน่อยเนาะ ขึ้นไปขึ้นไป โอ้มาผจญภัยเลย
ไปทางไหนดี
นี่ไปทางนี้ดีกว่าไปดูสระน้ำนิดนึง
ใช่ ไหนคะปลา
อันนี้ทางขึ้นสูงนิดหนึ่งเราสามารถ มองย้อนกลับไปฝั่งนู้นได้เนาะ เนี่ย
ปลาหนูเห็นปลา
จริงเหรอ
ใช่
เอาไปเร็ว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 ไหนปลาล่ะ โดดลงไปไป โดดลงไปไหม นี่เดินไปฝั่งนี้ไปเดินไปฝั่งนู้น
ที่โดดลงไปฉลามเลย
เหรอ
กัดเลย
ฉลามกัดหนูเลย
อีกแล้ว
มันมีฉลามด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอไข่หอยเยอะมากเลยไป
ไข่เชอรี่
อันนี้จะเป็น สระ ใหญ่ลูก สระใหญ่นี่น่าจะเป็นสระที่เลี้ยงปลา ใช่ไหม โอ้ โหปลาเยอะเลยดินะ เนี่ยปลาเยอะเลย เนี่ย
นี่เจอแล้ว
ใช่ปลาเยอะเลยนี่ มา
นี่อะไรอ่ะ
เอาลงไป ปลาเยอะเลยนะเนี่ยเนาะ โอ้เดี๋ยวนะดู
ปลาอย่าไปสิหนูกลัว
มันไม่แล้วมันนี่ไหมนะโอ้เดินได้อยู่ลูก
แต่น้ำมัน
โอ้ปลาเยอะมากเลยเนี่ยเนาะ โอ
ป๊าหนู้ชอบปลาที่มันว่ายอยู่ตรงนู้น
ใช่อ่ะเนี่ยปลาเยอะเลย
ไป
โอ้ปลาเยอะเลยเนี่ย โอ้ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมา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 
ปลารอกินปลาแล้วนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวจับโยนเดี๋ยวหน้าให้ปลาเลยดีไหม
ไม่หนูกลัว
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ไทยตามขวาขวา
ไปเราไปตรงเลย
ต
เราเดินตรงไปหรือเราจะกลับที่เดิม
รงลงไป
เดินตรงไปตรงไปดีกว่าไปแล้วไปดูกุฏิทางนู้น
ตรงไปแล้วกลับคืนนะ
ใช่ไปเร็ว
เราอย่าไป เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวหนูจะไปขี่ยีราฟด้วย
เหรอ
ใช่กับ
มียีราฟด้วยเหรอ
ใช่มียีราฟสองตัวคือป๊าป๊ากับมาม่า
เหรอ ตายแล้ว โอ้นี่ข้าวสวยงามมากเลยเนาะ สวยจริงๆเลยนี่โอ้ วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งให้สุด
นี่ อันนี้ต้นอะไรนี่ต้นปาล์มหรือเปล่า
ป๊าดูมาไหลสไลเดอร์
โอ้ ไป
สไลเดอร์พูดเรื่อง
แล้ว โอ้โห สวยงามมากเนาะ เนี่ย เดี๋ยวคอยดูถ้าเป็นช่วงที่
ฤดูหนาว
ฤดูหนาวนี่จะสวยงามมาก
แต่ใบไม้จะร่วง
เหรอ
ใช่
โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
อุ้ยอันนี้เราต้อง
โอ้อันนี้เป็นทางขึ้นโอ้นี่เป็นกุฏินะ โอ้กุฏิสวยงามมากเลยกุฏิเล็กๆเหมือนกันหมดเลย เป็นแบบ
เรากลับไปขึ้นกัน แต่มันจะกลับมาคืนแบบนี้ได้
สะอาดสะอ้านมากเลยนะลูกเนาะ
แต่หนูอยากกลับมาคืนแล้ว
โอ้กลับไปทางเดิมดีกว่าหรือจะไปทางเดิม
ทางเดิม
ไปทางเดิมดีกว่าไปเร็วๆนี่โอ้จัดได้สวยงามอันนี้เป็นทางเข้าครับเป็นที่พักของ พระภิกษุสงฆ์สามเณรครับไปเลย สวยงามมากเนี่ย ไปเลย ไปเลย วิ่งเลยวิ่งเลย มามารออยู่ ทำไมมาม่าไม่มาด้วย
มาไปรอบหนึ่งแล้วแต่มายังไม่ถึงขึ้นไปเมียหน้าเลย
เลอ เลอ
ใช่
ใครที่เก่งมากกว่า
เมียหน้า
แต่ว่าเดียน่าเก่งมากกว่าเนาะเดินมาถึงนี่ได้
ใช่
ไปเร็วมามารออยู่
แต่เราอยากไปขี่ยีราฟอ่ะ
เหรอ
ได้ไหม
ไปงั้นไปขี่เลย นี่
ใช่
ระวังระวังเดินลงไประวังระวังระวัง นี่ ฮึบ ฮึบ ไปเลย วิ่งได้ไหม โอ้มันเหมือนแบบมันเป็นทางเดินของคนแต่งงานอะลูก
ใช่
เห็นไหมเพราะว่าเขาทำเหมือนประตูเนาะ
ใช่ประตูแบบแต่งงานสีขาวเลย
ใช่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  ไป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 เดินไวๆเดินไวๆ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  นี่ ไปไวๆเลย คือหันหน้ามานิดนึง ไป สนุกไหมชอบไหม
ชอบ
ที่สวนเราเป็นแบบนี้ไหม
น่าจะเป็นแบบนี้แต่หนูอยากให้แบบว่าทำศาลาแบบนั้นแหละ
เหรอ ต้องทำศาลาด้วยใช่ไหม
แต่ก็มีแบบนั้นด้วย
เหรอ
ใช่
สุดยอดเลยอะ วันนี้จะเป็นที่ถ่ายภาพเนาะเนี่ย ขึ้นมาแต่ว่าสูงมากเลย ไป
ไม่เห็นพวกคนอื่น
ไปเร็วเร็วเร็ว
จ้า
อากาศเริ่มร้อนละ จริงๆเราต้องมาช่วงเย็นๆเนาะ
ฤดูหนาว
ดูมามาแล้วมาบอก ทำไมมาช้าจังเลย
ป๊าป๊าหนูอยากไปให้ป๊าป๊าให้ดูว่าขี่ยีราฟได้ไหม
หนูขี่หรือยังล่ะ
จะไม่ขี่เลย
ไปพอละไม่ต้องขี่ละ
หนูอยากขี่
มามารออยู่ไหมล่ะ
ยังไงมามากำลังถ่ายรูปอยู่
เหรอ
ถ่ายรูปเซลฟี่กับผี
มาม่าจะต้องประชุมนะลูก มาม่ามีประชุมหรือเปล่าตอนบ่ายเนี้ย มามีงานด่วนหรือเปล่า ไปไปไป ไปเดินผ่านเฉยๆเดินตรงไปเลยมารออยู่ เร็ว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฮะ สวยงามมาก มีที่ถ่ายภาพมากมาย มีลานวัฒนธรรมครับนี่ สวยงามครับ โอ้สวยงามนะ สวยงามสวยงามสวยงาม ต้นแคนาก็สวย อันนี้มันประตูทางเข้าเนาะ
ใช่
โอ้นี่มีวัด มีพระพุทธรูปด้วยเนี่ย โอ้ บอย ร้อนไหมลูก
ร้อน
เหรอ โอ้นี่ไง สวยงาม สนุกไหม
ให้คุณหนวด
สนุกไหมลูก เดน่าสนุกไหม
สนุก
สนุกแต่ว่า ร้อนนิดหนึ่ง
ใช่ร้อนแต่มันเย็นสบายตอนที่พัก
อากาศร้อนมากเลย วันนี้ใหญ่มากเลย
ร้อน
กิโลเมตรที่12ถึงแล้วพันเตคอฟฟี่ นี่มีกาแฟด้วย มีดอกไม้ต่างๆมี location ที่ถ่ายภาพสวยงามโอเคอะเดี๋ยวนะ แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ โอ้โห